สวัสดีครับวันนี้วันที่สี่วันเสาร์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะตัดแล้วไปออก ออกอากาศพรุ่งนี้นะครับวันที่ห้ามั้งนะฮะ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็อันนี้วันนี้เนี่ยจะมารีวิวตัวนี้ ตัว เขาเรียกตัวอะไรฮะ
เอ่อปลอกปลอกคานครับผมปลอกคาน
ปลอกคานก็คือเราจะยืดยืดให้จากตัวเนี้ยตัว
ภาษาไทยนะฮะ
คานคานแคบของ
BRX ศูนย์หนึ่ง
BRX เจ็ดสิบ เนี่ย
อ่าเจ็ดศูนย์
อันนี้คานแคบเนี่ยกว้างเท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้เราเตรียมมันไว้ละ <laughs> ลืมแล้ว
หนึ่งหนึ่งสี่หกมาหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่หก
ฮะอ๋อเหรอ อ่าหนึ่งสี่หกอันนี้เป็นคานกว้างขึ้นเป็นหนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดแปดประมาณนี้ครับครับ
อ่าประมาณนะประมาณนี้นะก็คือกว้างขึ้นแต่ว่าโดยที่เราไม่ต้องซื้อคานใหม่นะครับก็
ใช่ครับ
ซื้อ option อันนี้ใส่ สามพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้คุณท็อปดูนะก็คืออันนี้อันนี้อันนี้จะเปลี่ยนให้มันกว้างเพื่อ
ครับผม
วัตถุประสงค์อะไรครับ
จะจะเปลี่ยน body ใหม่ครับก็คือ
ฮะ อ่าแต่ตอนแรกลองครอบดูหน่อยว่าเป็นไงฮะ
อ่าครอบ แอ แอล ซี
ฮะ
เข้ายากเลยนะฮะมองไม่ค่อยเห็นตรงนี้ นี่เดิมๆจะเป็นประมาณนี้ฮะ
ฮะ
มันก็จะอยู่ในซุ้ม
อ่า
นี่
อยู่ในซุ้ม
อยู่ซุ้มใช่ครับพอดีเป็น
เดี๋ยวเอาเอาหันหน้าตรงๆหน่อยฮะ
อาจจะเป็นรถเดิมๆจะดูเป็นรถเดิมๆนะฮะ
โอเค อ่า
อยู่ในซุ้ม
มันก็จะอยู่ในซุ้มแต่ว่าอันนี้ก็ยางค่อนข้างใหญ่นะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วคราวนี้คุณท็อปจะเปลี่ยนเพื่อ
จะเปลี่ยนก็คือว่าเป็นใส่เป็นโป่งคิ้วออกมากว้างขึ้น
ฮะ อ่ามีโป่งครับ
ฮะ ครับแล้วก็ข้างหลังก็ทำเป็นโป่ง
ครับอะไรครับ
ก็นะครับในชุด
อ่าดูว่าในห่อมีอะไรบ้าง
อ่าอันนี้จะเป็นลูกปืน
ครับ
ครับผม ก็มีลิงก์
อ่า
นะครับผมแล้วก็ชุด Universal เนาะครับผม
ครับ เอาตัดเลยคุณอ๊อฟมองไม่ค่อยชัดครับ
โอ้ไม่ชัดเหรอฮะ
ฮะ นี้ Universal ครับเลี้ยวหน้าก็คือ
Universal
Universal มันจะเลี้ยวได้แคบกว่า
ใช่ครับผม
แล้วก็ทนกว่ากระดูกหมานะครับ
ใช่ครับ ส่วนอันนี้ จะเป็นแกนหลัง
อ่าแกนแกนคานหลัง
แกนหลังนะครับ
ครับ
นี่เป็นปลอก คานหน้านี่เอาคู่กับอันนี้
ปอกอ่าเรียกปลอกคานหน้านะครับหรือ
อ่า
อาจจะเรียกว่า C hub อะไรประมาณเนี้ย
ดีครับ อันนี้เป็นปลอกคาหลัง
อ่านี่ปลอกคานหลังโอเค
นี่ครับ โอเคให้มาค่อนข้างคุ้มครับผมกับราคา
ฮะ ฮะ
ฮะ
อันนี้เท่าที่คุณท็อปเคยใช้ตัวคานไอตัวเนี้ย
ครับ
มีปัญหาอะไรยังไงบ้างครับของบูม
ตอน บูมยังไม่มีปัญหานะครับมัน adapt adapt ได้เยอะครับ
ฮะ ฮะ
ไปใส่กับแหนบก็ได้ครับทำเป็นลิงก์ลิงก์ปกติก็ก็โอเคเพราะเลี้ยวได้เยอะ
ครับ ฮะ
ครับผม
ฮะ
ใช้มาสี่สี่ห้าแต่แต่มีปัญหาอย่างเรื่องเดียวคือราคาค่อนข้างสูงแค่นั้นเองครับแต่แต่ด้วยคุณภาพถือว่าโอเค
ครับ อ๋อ ฮะก็เรียกว่าราคาคุ้มคุณภาพนะครับ
ใช่ครับคุ้มคุ้มค่ามากจริงๆครับ
ครับ เล่นๆอยู่ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ๊งกลางคัน
ใช่ยาวๆนี่ถือว่าโอเคครับคุ้มค่ากับราคาฮะ
ครับ ฮะฮะ
ฮะไม่ ไม่มีเสียกลางกลางคันแน่นอนฮะ
ครับ
ครับผมจะเปลี่ยนเป็นแหนบก็ยังได้ครับผมโอเคครับผม
อ่าเดี๋ยว ฮะฮะ อ่าเดี๋ยวลองมาหลังจากถอดตัว นี้ออก
ครับ
ตัวไหนอะ เดี๋ยวตัวไหนวะเอาตัวนี้
นี่ครับ
C เขาเรียก
อ่า
C hub นะครับตัวนี้
ฮะใช่
นี่ C hub ออก
ครับ
เราจะมาใช้ตัวนี้แทนซึ่งยาวกว่าเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยอันนี้ดูความยาว
อ่า
ยาวกว่าเดิม
ยาวกว่าเดิมประมาณ
ฮะ เออประมาณหนึ่ง แล้วก็ตัวคานของบูมเนี่ยตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก็คือตัวคานของบูมเนี่ยมันจะมีคล้ายๆเป็นเฟืองอยู่ตรงปลายนะครับ
เออ
เฟืองปลายเอ๊ะพี่ด้วงพี่ด้วงอธิบายให้หน่อยครับ <laughs> มีเฟืองตรงปลายเนี่ยมันสามารถที่จะปรับ ปรับได้นะครับไหนอ่ะคุณคุณด้วงอธิบายหน่อยครับ
คือ
ฮะว่ามันปรับได้ยังไง
คือ
อ่า
การปรับปรับมุมล้อตัวเนี้ย
ฮะ ครับ
มันจะมันจะทำให้เวลาเลี้ยวเนี่ย
ฮะ
เวลาเลี้ยวเนี่ยสังเกตตัวนี้นะครับ
อ่าฮะ
เวลาเลี้ยวเนี่ยถ้ามันตั้งตรงล้อมันจะเลี้ยวแล้วมันจะตรงนี้
อ่า อ่า
แต่ถ้าหากว่าปรับอีกมุมนึงล้อมันจะเอียงอย่างนี้
อ่าฮะ
แบกเข้า
อ่ากับอีกมุมนึงถ้าหากว่าคว่ำหน้าคว่ำหน้าคว่ำไปข้างหน้ามันจะหุบอย่างนี้
ครับ อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้ามันปรับได้มันก็จะเวลาองศาเพลาตัวเนี้ย
ฮะ
มันจะแหงนขึ้นแหงนลงเนี่ย
ครับ
มันก็ถ้าเกิดว่ามันมันมันมีความจำเป็นต้องแหงนขึ้นไปรับรับองศาเพลาอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วตัวเนี้ยถ้ามันคว่ำมากมันก็เวลาเลี้ยวมันจะคว่ำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นมีตัวนี้
อืม
อ่าฮะ
ช่วยมันจะทำให้คืน
อ๋อมันก็
อ๋
คืนกลับมาได้
จะทำอ่ามันในตำ
อ
ใช่
ตำแหน่งเดิม
ใช่คืนกลับมาตำแหน่งเดิมให้เป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ได้
ฮะ
อ่า
อ่าซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าคืนไม่ได้ก็จะทำให้การเลี้ยวมันเป็นยังไงอ่ะ
ถ้าคืนไม่ได้มันจะเปลี่ยนรถแหนบรถแหนบเวลาเลี้ยวสังเกตว่ามันคว่ำหน้าอย่างนี้
อ่า อ่าฮะ
เวลาเลี้ยวแล้วล้อมันจะคว่ำลงอย่างนี้
อ่า
สังเกตหน้ายางนะครับ
อ่าเปิ๊บ
ถ้าเกิดเลี้ยวแล้วมันจะคว่ำมันจะคว่ำอย่างนี้
อ่าถ้าองศาไม่ได้
ถ้าองศาเพลาแหงนหา
อ่า อ่า
กระดกเขาเรียกว่ากระดกมากระดกไอตัวตัวเฟืองท้ายแหงนขึ้นหาหาเกลียวเนี่ยหาเกลียวมันจะคว่ำอย่างนี้
อ่า อ่าฮะฮะอ่า อ่าฮะ
แต่ถ้าหากว่า แหงนทิ่มทิ่มดิน
ครับ
มันจะอย่างนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาหันแหงนเอามันแหงนขึ้นไปไปหาแล้วอ่ะ
ครับ
ถ้าไอ้ตัวนี้มันปรับไม่ได้มันจะเป็นอย่างนี้
อืม
เวลาเลี้ยวสมมติว่านี่ล้อขวาใช่ไหมครับเวลาเลี้ยวขวามันจะกดอย่างนี้
ฮะ แบะแบะหน่อย
มันจะมันจะหุบเข้า
แบะเออหุบหุบอ๋อหุบโอเค
จะหุบเข้าแต่ถ้าเกิดแก้องศาได้มันจะอย่างนี้
อ๋อ
หรือว่ากลับให้ตั้งตรงได้
ฮะ อ่าฮะอ่าโอเค
โอเค
อ่าฮะคุณครับอันนี้ก็เดี๋ยวพอแกะมาปุ๊บเนี่ย
ผมตั้งตั้งตรงแล้วเนี่ย
ก็อะไรที่แตกต่างก็คือตัวอัน Universal ตัวนี้ของเก่าครับ
อ่า
ก็จะความยาวก็จะมันก็จะสั้นกว่าตัวของใหม่นะครับ นี่ ของใหม่ของใหม่อันอันนี้อันยาว ที่นี่ของเก่าอ่าก็จะ
หอม
ต่างกัน อันนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับโอ้โหเพอแป๊บเดียวใส่เลยนะครับ
ใส่ไปแล้วครับผม ฮะ จังหวะชุลมุนใส่เลยครับ
ใส่เข้าไปแล้วฮะ ก็เนี่ยที่แกะมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า
ครับผม
พอใส่เข้าไปแล้วจบแล้วเนี่ยมันจะ กว้างสักขนาดไหนถูกใจหรือเปล่านะครับ
ครับผม
อ่าอันนี้หลังจาก ใส่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใส่เสร็จเรียบร้อยครับผมก็จะ
ฮะ
ยื่นออกมาจากเดิมประมาณ
เดินเสียบให้เดี๋ยว
ยื่นยื่นจากเดิมประมาณข้างละ เซนนิดๆนะครับ
ฮะ
เซนกว่า
อืม อันนี้ก็คือหลังจากใส่เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อกี้ก็คือที่เห็นก็คือดุมเดิมที่มากับบี
ๆเดี๋ยว
ตัวคานเดิมเนี่ยมันจะหนา
หนาประมาณเอ่อสิบมิลครับ
อ่าครับ
นี่เราเปลี่ยนดุมเป็นห้ามิลด้วยครับ
เราก็เลยเปลี่ยนให้บางลง
ครับใช่ครับ
ฮะ
มันก็จะเข้า
ฮะ
ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนโป่งเนี่ยใส่โป่ง
ครับ
มันก็จะพอดี
ครับ
พอดีกับตัวตัวล้อครับทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะ
อืม ฮะ
อันนี้นี่คือคือเราทำเผื่อไว้ก่อนโป่งกำลังตามมานะครับ
อ่า
แล้วก็แต่ว่าถ้าใครจะเปลี่ยนแค่ดุมเป็นดุมขยายซี่ยี่สิบมิลหรือยี่สิบห้ามิลเนี่ยก็ทำได้แต่เพียงว่าความแข็งแรงมันมันมันน้อยกว่าการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใช่ครับผมเปลี่ยนคาน
ฮะ อ่า เปลี่ยนตรงนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่หลังจากที่เราที่กำลังทำการเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
มีเทคนิคอะไรบ้างอะที่เมื่อกี้ที่เราเจอครับ
อ๋อเทคนิคครับก็
ก็คือ
เพียงแค่ว่ามันไม่ได้ถอดมาสวิตนานแค่นั้นเองฮะมันก็เลยเพียงแค่อาจจะถอดยากนิดหน่อยก็ต้องใช้ออกกำลังออกแรงนิดหน่อยในการถอดถอดปลอกเดิมออกนะฮะ
อ่าฮะ อ่า ครับ
แค่นั้นแล้วก็ก็ต้อง จำจำในส่วนที่ที่ที่เราเคยประกอบไว้อะครับแค่นั้นเองฮะ
อืมอืม
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ
อ่า
แต่ใครชำนาญแล้วก็อาจจะจำได้อย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แต่ถ้าจำไม่ได้มันก็มีคู่มือมาให้ครับ
อ่า วันนี้เป็นแหนบหลัง
แหนบหลังครับแหนบหลัง
แหนบหลังหน้าลิงก์
หน้าลิงก์ครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นเดิมๆจะเป็นลิงก์จะเป็นอีกอีก
ครับอันนี้พอฐานล้อกว้างขึ้นเนี่ยมันก็จะเกาะเพิ่มขึ้น
เอาขนมมาส่ง
ใช่ไหมอ่ารถมันจะได้เกาะได้ดีขึ้น
ก็ ใช่ครับก็เป็น C เหมือน การถ่ายเทน้ำหนักมันมันมันเขาเรียกฐานมันกว้างนะฮะซี
ฮะ
จี มันดีขึ้นนะฮะ
อ่า
แล้วส่วนสูงมันไม่ได้สูงมากด้วยครับ
อ่า โอเคก็
ครับ
ประมาณนี้
ครับผม
ครับไม่ยากนะ
ไม่ยากครับผม
วันนี้มีขบวนโตโยต้านะครับ